โอเคครับ ก็มาเจอผม TheMr.Iseeyou ครับ ตอนนี้ อ่า ตีสองสี่สิบนาทีครับ เราจะมาทำอะไรกัน ก็ผมไปอ่านเจอในเน็ตนะ ความรู้ดีๆ ก็เอามาฝากกันก็แล้วกัน เอาเป็นว่า อ่าสำหรับใครที่ต้องการจะซ่อนไฟล์เพื่อจะไม่ให้เห็น ไม่ให้ใครเห็นนะ ไม่มี ไม่ให้ใครรู้ ไม่อยากให้ใครรู้นะครับ โอเค ผมมีวิธีมาฝากกันนะครับ วันนี้ อ่า หมายว่าก่อนอื่นเราก็สร้าง folder มาก่อน สร้าง folder โดยมีชื่อว่า ชื่อผมนี่แหละ iseeyou อ้าว ละห่ำอะไรสักอย่าง iseeyou ก็แล้วกันนะฮะ อ่า iseeyou สร้างไว้ก่อน จากนั้นคลิกขวาครับ text document อ่า มันก็เป็นไฟล์ notepad นะฮะ หรือถ้าลำบากไปที่ run all program ฮะ run วะ exit นะฮะ accessory accessory นะฮะ ก็เนี่ย notepad เหมือนกัน หรือไปที่ run พิมพ์ว่า notepad ก็มันขึ้นแล้วครับ พิมพ์คำว่า note คำเดียวครับ ก็เหมือนกัน โอเค จากนั้นเราก็เปิดขึ้นมาครับ โอเค โค้ดผมก็หาได้จากเว็บนะ จะให้ผมเขียนเองก็คงไม่ใช่หรอกนะ โอเค โค้ดเราก็ก๊อปโค้ดนี้ไปเลยครับ เอาไปวางฮะ สำหรับโค้ดเดี๋ยวผมแปะ แปะลิงก์ให้โหลดไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ อ่า โค้ดเอามาวาง จากนั้นทำยังไงต่อ โอเค ด้วยความเกรียนของผม ผมขอเปลี่ยน folder ก่อนนะ Title Folder ตรงนี้คือ ชื่อ folder ที่เราจะ ที่อะไรวะ ที่ code code อันนี้ครับ สร้างขึ้นมาเพื่อจะให้เราใส่สิ่งที่เราซ่อนไว้ในนั้น โอเคป่ะ ผมก็ตั้งชื่อว่า โอเค ไม่มีปัญหานะสำหรับการสร้างภาษาไทยนะครับ โอเค จากนั้นผมก็ copy ไว้ เรามาแก้คำว่า test ให้หมดนะครับ test ช่วยหาเถอะครับ เนื่องจากผมเริ่มง่วงเหมือนกันนะฮะ test ครับ test test คำว่า test เราแก้ให้หมดครับ คือหมายถึงว่าชื่อ folder นะครับ แก้ไปหมด หมายความว่า error ทันที test ตรงนี้ก็ test นะครับ test ตรงนี้ ตรงนี้มันให้ใส่ละเอ่อคุณต้องการ Lock Folder หรือเปล่า folder ที่ชื่อนั้นชื่อว่าอะไรครับ ชื่อนี้อ่ะ แล้วมันก็ล็อกไป ล็อกไป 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 จากนั้น เอ่อ ตรงนี้ครับ password ของคุณนะ ว่าคุณจะตั้งว่าอะไรครับ ตัวอักษรยากๆก็ได้ครับ ผมตั้งห้าห้าห้าก็แล้วกัน เนื่องจากผมเกิดวันนี้ อ่า ตรงนี้เลยครับ folder ที่จะปลดล็อกนะครับ มันจะออกมาเป็นชื่ออะไร ก็นี่ตั้งเป็นชื่อว่ากูซ่อนแล้วนะก็แล้วกันนะครับ เพื่อไม่เกิดความสับสน อ่า จากนั้น test ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยฮะ อ่า ตรงนี้คือส่วนของการ create ออกมานะครับ create folder นะเป็นคำสั่งที่ให้ create ออกมา เดี๋ยวรู้นะครับว่าเป็นยังไง น่าจะแก้ชื่อไปหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค จากนั้นผมก็กด save as save as save ไว้ใน folder iseeyou นี่แหละครับ อ่า all file จากนั้นเราก็ตั้งชื่อนามสกุลค้างคาวนะครับ bat bat โอ้ย อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอันนี้ฮะ a n i s เอ้ย s i s i เออ save เสร็จสิ้นภารกิจของเราแล้วฮะ จากนั้นเราลบ folder ที่ไม่เกี่ยวข้องออกโดยทันทีทันใดฮะ ลบออกแล้วใช่ไหม กูซ่อนแล้วนะ อ่ะ เอาเอาเป็นว่ากูซ่อน ซ่อนแล้วใช่ไหม กด double click เข้าไปครับ มันจะสร้าง folder กูซ่อนมาแล้วนะ เอ้ย กูซ่อนแล้วนะ เอาเป็นว่าผมขอซ่อนแฟบก็แล้วกันนะครับ คือว่าผมไม่อยากให้แม่ซักผ้านะครับ คือแม่เราต้องเหนื่อยนะครับ เราซ่อนไว้ซักเอง เปล่าครับที่จริง แม่จะได้ใช้ให้ไปซื้อ อ่า แม่ แม่ แม่บอกว่าไปซื้อของที่เซเว่นให้หน่อยครับ จากนั้นเราก็ได้ไปซื้อบัตรทรูเพื่อมาเติมเกมด้วยเช่นกันนะครับ เราจะใช้เวลานี้ให้เป็นประโยชน์ ทุยไม่ใช่ฮะ โอเค อ้าว กูกดคัดเลย กดกลับก่อนฮะ กด Ctrl C ได้ครับ Ctrl V อ่ะ โอเค สมมติว่าแฟบนะครับ เราจะซ่อนมันไว้ ซ่อนไว้ กูซ่อนแล้วนะ กด double click คุณต้องการที่จะซ่อนฮิป เอ่อ ต้องการที่จะซ่อนไฟล์นี้หรือเปล่านะฮะ ซ่อนไฟล์นี้หรือเปล่า ซ่อน yes ซ่อนหายไปแล้ว เยี่ยม ยอดเลย แล้วเวลาจะเปิด สมมุติว่ามีคนมาพบเจอนะครับ กูซ่อนแล้วนะ แล้วมาเปิด มี password สมมุติว่าคนไม่รู้จริงๆ password มันคืออะไร บอกฉันหน่อยได้ไหม password คืออะไร สมมุติว่าใส่ห้าไปสี่ตัว ปั๊บ เจ็ดเค password ผิด คุณใส่ไหม ใส่สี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 ่ห้าตัว ป๊าบ เอาผิดอีก เราก็ใส่ห้าตัวครับ โอเค อันนี้คือ password ที่ถูกต้องนะครับที่ผมสร้างไว้ป๊าบ folder จะซ่อนจากที่ซ่อนนะครับ ก็จะได้แสดงผลออกมา อืม หากเราจะซ่อนอีกก็กด Y ป๊าบซ่อนไป โอเคครับ แต่มันก็มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งครับ folder นี้ครับ เราจะให้ใครล่วงรู้ไม่ได้ เพราะเป็น folder ที่ ที่เราทำการซ่อนสิ่งที่เราไม่อยากให้ใครเห็นไว้ ทำไมครับ มันมีสาเหตุนะครับ คือเราสามารถคลิกขวา edit ป้าบ เห็นหมดเลยฮะ เห็นหมดเลยนะฮะ รหัสอยู่ตรงนงตรงนี้นะฮะ แล้ว folder ที่ซ่อนคือชื่อว่ากูซ่อนแล้วนะ มันก็เห็นอีกด้วยนะครับ โอเคครับ โอเค สำหรับคลิปนี้เราก็มาบอกมากล่าวบอกความรู้กันเพียงแค่เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ หากผมมีความรู้ดีๆ เทคนิคดีๆ เดี๋ยวผมก็จะเอามาอัดคลิปลง YouTube ก็แล้วกัน โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ กับผม TheMr.Iseeyou บ๊ายบายครับผม